อ่ะทีนี้ค่ะไปดู อ่ะ
ไปไหนต่อไปไหนต่อ
เอาเฮ้ยนี่
อุบลอุบล
ที่อุบลราชธานีไง
สรุปดิฉันใช่ไหมคะเนี่ย
ใช่ใช่เป็นเป็นของขวัญใช่ไหมอ่าไปอุบลอ่ะขวัญพาไปอุบลเลย
เอาอย่างนี้พาไปอุบลไปแล้วเหรอไปดูกันหน่อยมันมีเรื่องหลอนๆปนปาฏิหาริย์
ยอมรับ
อะไรเมื่อกี้ยังสนุกเลย
แล้วปล่อยวาง
อืม
มาดูเรื่องหลอนอีกแล้ว
เปลี่ยนอารมณ์กันแบบฉับพลัน
โอ้กระชากมาก
คนเรานั้นฝืนโชคชะตาไม่ได้
ไปดูซิว่าความหลอนกับปาฏิหาริย์เนี่ยมันมาด้วยกันได้อย่างไร
ในเมื่อเราเจอกันแล้ว ก็จงยอมรับมัน ยอมรับแล้วปล่อยวาง เขาว่ากันว่า คนเรานั้นฝืนโชคชะตาไม่ได้ ในเมื่อเราเจอกันแล้ว ก็จงยอมรับมัน รับมือกับมัน หากไม่ใช่วาสนา หากไม่ใช่ความสุข ก็ปล่อยมือ
เออ
ยอมรับ
เออ
ปล่อยวาง
เสียงผู้บรรยายนั้น
เขาว่ากันว่า คนเรานั้นฝืนโชคชะตาไม่ได้
มี ความน่าสะพรึง
ในเมื่อเรา
อยู่ประมาณหนึ่ง
อยู่ในนั้น
ก็จงยอมรับมัน
แล้ว มันเกี่ยวอะไรกับภาพ
มือกับมัน
เรามีความงง
ไม่ใช่วาสนา
คุณผู้ชมไม่ต้องตกใจเราไม่ได้ทำซับผิดแต่อย่างใด
ยอม
มันเป็นเสียงค่ะของชาวบ้านเขาคุยกันใจความสำคัญอยู่ที่อะไร รอยหยักจ้ะ
คนเรานั้นฝืนโชคชะตาไม่
อ่า
ไปดูรอยหยัก
ได้ ในเมื่อเราเจอกันแล้ว
เห็นไหม รอยหยักคล้ายตัวเลขปรากฏขึ้นมาอยู่ที่
มัน
กะโหลกคนตายค่ะ
หากไม่ใช่วาสนา
อ๋อนี่คือกะโหลกคนตายเหรอเนี่ย
พี่เจพี่เจเสียงต้องต่ำต่ำค่ะต่ำ
ยอมรับ แล้วปล่อยวาง
เอาละฮะ
นี่คือกะโหลกคนตายเหรอนี่ ใช่ค่ะ หลังญาติทำพิธีเผาส่งดวงวิญญาณ ก็มาเก็บอัฐิ และมาพบกับกะโหลกผีมีรอยหยัก
เปลี่ยนอารมณ์ไม่ทัน อยู่กับคนไบโพล่าปะเนี่ย
ส่องแล้วเห็นเป็นตัวเลข มันคือความปาฏิหาริย์ซ้อนปาฏิหาริย์
อืม
ปาฏิหาริย์แรกนั้นเป็นเรื่องแปลกเผาศพแล้วกะโหลกยังเหลือเป็นชิ้นใหญ่ มีรอยหยักที่หัวกะโหลก และปาฏิหาริย์สองนั้นรอยหยักนั้นมองคล้ายเห็นเป็นตัวเลข
กลัวแล้ว กลัวแล้ว
งานนี้พี่น้องพากันรุมล้อมส่องดูตัวเลขเอาไปเสี่ยงดวง
อืมอยู่ดีๆก็เป็นพี่พุดเดิ้ลขึ้นมาทันที กระชากอารมณ์ไม่ทัน
พี่เจคะเห็นเป็นเลขอะไรบ้างคะช่วยบอกคุณผู้ชมค่ะ
โอ้โหตายละไม่รู้จริงๆเขาเนี่ย โอ้มันเป็นรอยหยักมันเหมือนก็เป็นรอยแตกซะมากกว่าหรือเปล่า
เฮ้ยแต่ว่ามัน
แต่เชื่อนะถ้าคนเขาเชื่อน่ะมันตีเป็นเลขได้หมดอ่ะ
ก็มันแปลกจริงๆป่ะล่ะ
ก็จริงอยู่
โอ้นี่แหละเลยเอามาฝากคุณผู้ชมค่ะ อืม
โอ้เอาเอาเอาทั้งสองคนคุยดีๆนะเรื่องความเชื่อ
เอาว่าไงคุณอาม
กสทช.ท่านดูอยู่นะ
อ๋อ
อ๋อ
วันนี้อาจจะเป็นวันสุดท้ายของพวกเราทั้งสามก็ได้นะ
อ๋อ
<chuckles>